สวัสดีครับ ผมเอกลักษณ์ รุ่งอนันต์ชัย ครับกรรมการบริษัท TL Marketing ตัวแทนของแบรนด์ชุดเครื่องนอนทิวลิปนะครับ เกี่ยวกับด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ทางเรามีการยึดนโยบาย 3R คือการ reduce reuse recycle นะครับในกระบวนการผลิตต่างๆ เราจะมีการ reduce คือ การลดการใช้ วัสดุที่สิ้นเปลืองนะครับ รวมถึงการลดใช้ถุงพลาสติก การ reuse คือการใช้ซ้ำในสิ่งต่างๆ ในกระบวนการผลิตแล้วก็ในออฟฟิศสำนักงานด้วยครับ แล้วก็การรีไซเคิลในไฟเบอร์และผ้าของเราเราสามารถเอามาทำรีไซเคิล เพื่อให้ ปราศจากเศษเหลือจากการผลิตนะครับ นอกจากนั้นแล้วทางชุดเครื่องนอนทิวลิปยังมีการช่วยเกี่ยวกับการทำบุญบริจาคให้กับทาง ผู้ด้อยโอกาส ผู้ประสบอุทกภัยนะครับ รวมถึงการช่วยเหลือ สัตว์ เช่น สุนัขหรือว่าแมวในโครงการต่างๆ ที่เราทำโดยเสมอมานะครับ นอกจากนั้นแล้วเรายังมีการปลูกต้นไม้ประจำปีทั้งปลูกป่าชายเลน เพื่อให้ธรรมชาติกลับคืนสู่ความสมบูรณ์ได้มากขึ้นครับ ขอบคุณครับ